สวัสดีแฟนเพจ ThaiNews นะฮะตอนนี้ต้องบอกว่าบริเวณถนนบางนาตราดหน้าตึกเนชั่นเนี่ย ฝนเนี่ยตกลงมาอย่างหนักแล้วก็ต้องบอกว่ายังโชคดีนะสำหรับคนที่เดินทางกลับบ้านไปแล้วเมื่อช่วงเย็นเนี่ยต้องบอกว่าหากกลับช่วงนี้ ติดฝนแน่นอนนะและคาดว่าน่าจะตกเนี่ยโอ้โหจากเนี่ยครับคุณผู้ชมเม็ดฝนที่ คุณผู้ชมเห็นเนี่ยต้องบอกว่าลงมาแบบ มืดแบบมัวดินเลยอ่ะคุณผู้ชมมันหนักจริงๆฮะต้องบอกว่า หวังว่าตรงนี้เนี่ย น้ำมันจะไม่ท่วมนะฮะเพราะต้องบอกว่าน้ำท่วมเนี่ย ผู้คนที่กำลังจะกลับในเวลาประมาณ3 ทุ่มถึง4 ทุ่มเนี่ย ต้องบอกว่าน่าห่วงจริงๆนะเพราะฝนเนี่ยมันลงมาช่วงแบบดึกแล้วก็ค่ำนะฮะ